จะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นายไพฑูรย์เก่งการช่างนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชรีคุณขวัญชนกครับผม
ค่ะท่านคะอ่าในภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะในเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ตอนล่างตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ภาพรวมนะครับก็ยังมีสถานการณ์หนักอยู่ที่หาดใหญ่นะครับซึ่งน้ำเนี่ยเลยจุดสูงสุดไปแล้วนะครับผมซึ่งประมาณเมื่อคืนนะครับผมถึงตอนช่วงเช้าของพระภูมินาถดำรินะครับแล้วก็คลองอุตภเปาเนี่ยก็รับน้ำเต็มพิกัดนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
เรื่องของพื้นที่ที่จะเพิ่มเติมก็คือในเขตสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปัตตานีเองนะครับซึ่งก็อีก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีน้ำล้นตลิ่งที่ตัวเมืองปัตตานีนะครับในบางพื้นที่เองไม่ว่าจะเป็นหนองจิกหรือบางส่วนเนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่นะครับเนื่องจากฝนตกหนักมากนะครับที่ปัตตานีนะครับส่วนตัวนราธิวาสเองก็เหมือนกันนะครับก็มีปริมาณฝนตกหนักค่อนข้างมากซึ่งเราดูปริมาณฝนแล้วเนี่ยมีฝนสามวันเนี่ยประมาณเกือบแปดร้อยถึง
อืม
หนึ่งพัน มิลลิเมตรในบางจุดนะครับ
ค่ะ
บางจุดเนี่ยวันเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยประมาณหกร้อยสี่สิบสองมิลลิเมตรเลยนะครับผม
ค่ะ
อืม
ส่วนนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ค่อยคลี่คลายลงแล้วครับผมสุราษฎร์ธานีก็เหลือแต่ที่ชัยยาท่าชนะนะครับจุดที่ต่ำซึ่งทางจังหวัดก็เร่งดำเนินการนะครับอาจจะมีที่พัทลุงอยู่บ้างนะครับซึ่งก็ยังมีสภาพปัญหาของน้ำท่วมในบางจุดนะครับแล้วก็ที่ตรังกับสตูลนะครับผมก็ภาพรวมๆในส่วนนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ที่หาดใหญ่นะครับกับที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผม
ค่ะ อ่าค่ะ
อืมณตอนนี้เลยคือหาดใหญ่น่าเป็นห่วงที่สุด และอีก สองถึงสาม ชั่วโมงข้างหน้าจะไปที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วนะคะ แล้วอย่างนี้ค่ะทางสทนชมีการปรับแผนในการบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะท่านรอง
ครับเราได้มีการหารือกับหน่วยงานร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับที่เราทำงานร่วมกันลักษณะเป็นวอลลุ่มนะครับซึ่งตาม เอ็ม โอ ยู ที่ร่วมกันนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ได้กำชับในเรื่องการปฏิบัติในการประสานก็คือในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยทางกรมชลประทานโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านธรรมนัสนะครับก็ลงไปในพื้นที่นะครับที่จะเร่งระบายน้ำในคลองคลองภูมินาถดำรินะครับแล้วก็คลอง อุตภเปานะครับให้เร่งคาดว่าประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับน้ำก็จะลดลงสู่ระดับปกตินะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเทศบาลเมืองหาดใหญ่เองเนี่ยทางจังหวัดทางเทศบาลเนี่ยก็ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้เตรียมเครื่องมือเครื่องสูบน้ำลงไปแล้วล่วงหน้านะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับผมในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยในส่วนปัตตานีเนี่ยเนื่องจากว่าฝนจากยะลาเนี่ยยังไม่ค่อยได้มาแล้วมีการพร่องน้ำจากเขื่อนบางลางไปแล้วล่วงหน้านะครับเราไม่ได้ปล่อยน้ำมาเพิ่มแต่อย่างใดแต่ด้วยฝนตกในพื้นที่ที่ค่อนข้างหนักนะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอีกประมาณสักเกือบสัปดาห์นะครับน้ำในบางจุดน่าจะลดต่ำลงนะครับผมแล้วในส่วนของนราธิวาสก็
อืม ค่ะ
ในส่วนของตัวเมืองตัวสุไหงโกลกหรือ ในบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีสภาพในที่ต่ำนะครับที่อาจจะมีน้ำท่วมบ้างนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าประมาณสัก สามถึงสี่ วันเนี่ยก็จะคลี่คลายลงครับผม
อืม ค่ะทีนี้ค่ะท่านคะแนวโน้มแล้วก็การคาดการณ์ระหว่างนี้ค่ะหลังจากนี้คิดว่าจะเป็นยังไงต่อเกี่ยวกับสภาพน้ำเนี่ยค่ะ
ครับที่ได้รับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยฝนตกหนักเนี่ยก็ในส่วนของ หาดใหญ่นะครับหรือสงขลาเนี่ยก็จะมีอีกสักวันสองวันนะครับแต่ก็ไม่ได้เกินสองร้อยมิลลิเมตรแต่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงถึงวันที่ยี่สิบห้าอยู่นะครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งเรียนนะครับว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยวันนี้สิ่งที่ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มนะครับเรื่องจุดพักพิงหรือศูนย์อพยพนะครับการดูแลพี่น้องประชาชนเราเห็นภาพว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเวลาเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมเนี่ยก็ออกมาอยู่กันข้างถนนซึ่งตรงนี้เองทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็ได้หารือกับทางท้องถิ่นนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มีพื้นที่อยู่อาศัยหรือศูนย์พักพิงอย่างดีนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับเนื่องจากปริมาณฝนที่เราคาดการณ์จากกรมอุตุเนี่ยน่าจะไม่มากนะครับในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ทั้งนี้เราจะต้องดูอย่างใกล้ชิดนะครับในกรณีของภาคใต้เพราะว่าอยู่ในเขตที่ติดทะเลนะครับมีความผันผวนและความแปรปรวนค่อนข้างสูงนะครับถ้าในส่วนของการระยะใกล้ๆเนี่ยครับก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประสานข้อมูลแล้วก็ประสานต่อยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับจังหวัดต่างๆในการดูแลพี่น้องประชาชนครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะการช่วยเหลือในเบื้องต้นเฉพาะหน้าได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ในระยะยาวค่ะ เรามีการวางแผนที่จะทำเกี่ยวกับระบบป้องกันน้ำท่วมไว้ยังไงไหมคะท่านรอง
ครับที่หาดใหญ่ครับจุดอ่อนที่เรียนนะครับว่าเราดูฝนว่าตกที่สะเดาที่คลองหอยโข่งและจะมาที่หาดใหญ่กี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงระดับน้ำจะขึ้นเท่าไหร่แต่วันนี้ครับในส่วนของทิศตะวันออกหรือทาง ฝั่งขวาของคลองอุตภเปานะครับไม่ว่าจะเป็นแถวคอหงนะครับแถวนามอมแถวรัตภูมิแถวคลองหวะนะครับที่เข้ามาเนี่ยคลองพวกนี้อาจจะต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายและบางครั้งเนี่ยนะครับที่เรียนนะครับอาจจะจำเป็นต้องทำคลองบายพาสอีกเส้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงทะเลสาบสงขลานะครับเพราะว่าน้ำที่ตกตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ท่วมเนี่ยคือตกที่บนตกใส่ตัวหาดใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่เราดูสามวันเนี่ยฝนประมาณสี่ร้อยถึงหกร้อยมิลลิเมตรเลยนะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีคลองอีกคลองหนึ่งเป็นลักษณะเป็น
ค่ะ
intercept drain ที่จะขวางน้ำที่มาจากคอหงที่มาจากนามอมนะครับและจากคลองเรียนคลองเอ่อ
ค่ะ
เตยครับผมที่จะตัดออกไปเลยจากเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันบ่าเข้าไปท่วมในตัวเมืองหาดใหญ่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะลงสู่คลองอุตภเปาในที่สุดนะครับผม
อืม
ค่ะ
ทีนี้ค่ะท่านคะทางสทนชเองได้มีแผนในการที่จะพัฒนาหรือว่าก่อสร้างพวกระบบป้องกันเกี่ยวกับน้ำท่วมในพื้นที่ยังไงอ่า
อ่าเหมือนที่ท่านได้แจ้งไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อาจจะต้องมีการบายพาสกันในอนาคตนะคะอ่ะ
ที่คำแนะนำค่ะท่านที่อยากจะเตือนไปถึงประชาชนในพื้นที่เสี่ยงในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียนนะครับด้วยพื้นที่ภาคใต้นะครับมีปริมาณฝนตกค่อนข้างสูงตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นวันละหกร้อยมิลหรือวันละสี่ร้อยมิลหรืออะไรต่างๆพวกนี้ จุดสำคัญที่สุดคือการปลูกบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวภาคใต้เราเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยครับเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะที่หาดใหญ่เราจะทราบดีว่าเป็นที่ลุ่มนะครับคล้ายๆอยุธยาครับผม
ค่ะ
อืม
น้ำจากหลายทิศหลายทางก็จะมารวมกันที่หาดใหญ่นะครับผมตรงนี้ครับการปลูกบ้านหรือการถมดินหรือการอยู่อาศัยควรจะอยู่ในโซนที่ปลอดภัย
ค่ะ
กรณีที่อยู่ในโซนพวกนี้นะครับควรจะต้องมีการยกพื้นบ้านให้สูงนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลลอดผ่านได้กรณีที่ฝนตกหนักเพราะปัจจุบันนี้และก็ในอนาคตเนี่ยการตกของฝนเนี่ยมีความแปรปรวนค่อนข้างมากนะครับผม
อืม
ค่ะ
ในส่วนของเมืองสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นตัวปัตตานีเองนะครับเราก็จะมีการ ศึกษาร่วมกับทางกรมชลประทานในการที่จะระบายน้ำออกก่อนถึงตัวเมืองปัตตานีบริเวณหนองจิกนะครับผมหรือตัวนาราธิวาสเนี่ยมีโครงการอันเนื่องดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นคลองน้ำแบ่งหรือโครงการบางนารานะครับหรือตรงสุไหงโกลกก็จะทำกำแพงป้องกันน้ำท่วมโดยกรมโยธาธิการนะครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยก็จะมีส่วนของการเร่งระบายหรือพร่องน้ำล่วงหน้าของเขื่อนบางลางนะครับส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็จะมีการตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการโครงการบรรเทาทุกข์ภัยเมืองนครศรีธรรมราชเป็นคลองบายพาสเหมือนกันคล้ายๆกับคลองภูมิราชดำริที่หาดใหญ่อะครับผมก็ถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะทำให้ตัวเมืองนครศรีธรรมราชดีขึ้นส่วนพัทลุงนะครับก็จะมีคลองลำเบ็ดนะครับคลองต่างๆนะครับสิ่งที่ต้องเติมก็คือระบบการเตือนภัยที่แม่นยำเพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือความพร้อมของท้องถิ่นนะครับที่จะต้องเตรียมในเรื่องของการเผชิญเหตุในการซ้อมซ้อมว่าในกรณีที่ที่หาดใหญ่นะครับศูนย์อพยพอยู่ตรงไหนจะอพยพใครก่อนหน้าก่อนหลังนะครับจะเอากลุ่มเปราะบางอยู่ตรงไหนนะครับศูนย์อพยพอยู่จะทำอย่างไรเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเอาคนเข้าออกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับทางจังหวัดทางท้องถิ่นคงจะต้องเตรียมเพิ่มมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ได้เรียนนะครับว่าที่เราได้รับ คำจากชาวบ้านหรือประชาชนที่ประสบเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องแบบนี้นะครับเป็นแผนเผชิญเหตุหรือการรับรู้ความเสี่ยงของพี่น้องประชาชนซึ่งมี cell broadcast เตือนไปถึงเจ็ดครั้งนะครับที่หาดใหญ่ครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีเรื่องของการที่จะเตรียมพร้อมหรือการอพยพในบางจุดหรืออะไรต่างเนี่ยการลงในพื้นที่แบบนี้ครับเราจะต้องเพิ่มเติมร่วมกับทางท้องถิ่นให้เพิ่มมากขึ้นครับซึ่งเป็น
ค่ะก็
อืม
จุดอ่อนที่เราทุกภาคส่วนนะครับต้องช่วยกันตรงจุดนี้ครับผม
ค่ะนั่นก็คือระบบเตือนภัยใดๆของเรานะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ท่านไพฑูรย์เก่งการช่างนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ